สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจอยากพากย์อยากแปลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างใต้คลิปนะ
แกทำไมถึงกลับบ้านดึกฮะ เสื้อผงเสื้อผ้าก็เลอะเทอะฉันนึกว่า ฉันบอกแกแล้วนะ ว่าจะไม่ซื้อใหม่ให้อีกแล้ว พรุ่งนี้แกแก้ผ้าไปโรงเรียนเลยนะ เฮ้อ แกกล้าเมินใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ แกเป็นอะไรของแก แกคิดว่าฉันไม่กล้าไล่แกออกไปแล้วให้แกเป็นเด็กกำพร้าเหมือนเมื่อก่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันจะส่งแกกลับไปไอเด็กกำพร้า ไอเนรคุณเอ้ย ไอขยะไร้พลัง ไอ้กำพร้าพ่อแม่ ตอนฉัน5 ขวบอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้จิตใจของฉันบาดเจ็บ และครอบครัวของฉันก็หายตัวไปอย่างปริศนาใน หลังจากที่ตื่นขึ้นมาฉันก็ถูกส่งไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ตอนฉัน6 ขวบ ฉันได้รับการอุปการะจากครอบครัวนี้ แต่พวกเขาก็มีลูกสาวอยู่แล้ว จากนั้นไม่นานพวกเขาก็รู้ว่าพลังวิญญาณของฉันได้รับความเสียหาย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนที่ไม่สามารถทำพันธสัญญากับอสูรได้เป็นกลุ่มคนที่สังคมไม่ต้องการมากนัก กฎหมายกำหนดว่าเด็กที่ถูกอุปถัมภ์มาเลี้ยงจนถึงอายุ 16 ดังนั้นพวกเขาเลยได้แค่ยอมรับฉันอย่างไม่เต็มใจ แต่สิ่งที่พวกเขาทำกับฉันยิ่งแย่กว่า ถ้าฉันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจพวกเขา เขาจะดุและตีฉันตลอด ฉันทำได้แค่ยอมรับไปวันๆ แต่ตอนนี้ไม่ต้องทนอีกต่อไป เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ เสี่ยวซิง แกคิดจะทำอะไรของแกฮะ อย่าไปทะเลาะกับมันเลย ตอนนี้มันก็อายุ 16 ปีแล้ว ดังนั้นพวกเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงดูมันอีกต่อไป ฉันเลี้ยงแกมาเป็น10 กว่าปี แกยังไม่มีความกตัญญูเลยสักนิด ยังกล้าขู่ฉันอีกงั้นเหรอ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ แน่นอน เพราะผมเองก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป เลี้ยงผมงั้นเหรอ พวกคุณเคยเลี้ยงผมเหมือนครอบครัวจริงๆหรือเปล่า ไม่มีครอบครัวแบบนี้ยังจะดีกว่าซะอีก ถ้าแกไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปงั้นก็ออกไปไวๆสิ ไปพร้อมกับความสามารถโง่ๆของแก ในสังคมนี้ยังไม่มีใครยอมรับหรอก ไม่มีพวกเราข้างนอกนั่นแกก็ยิ่งกว่าขอทาน อยู่ข้างนอกแล้วฉันจะเป็นขอทานงั้นเหรอ ตัวฉันในตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องเอาชีวิตรอดอยู่สักนิด แต่เป็นการใช้ชีวิตยังไงให้ดีกว่าพวกแกต่างหาก เสี่ยวซิง ลินหลัวซี ตามฉันมาทำไม กลับไปแล้วขอโทษแม่ดีๆเถอะ เดี๋ยวฉันจะโน้มน้าวให้พวกเขา เขาให้นายอยู่ต่อเอง ฉันจะไม่กลับไปและไม่มีวันขอโทษเด็ดขาด เพราะฉันไม่มีอะไร เพราะฉันไม่ได้พูดอะไรผิดสักหน่อย แต่ถ้านายออกมาข้างนอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างนอกล้วนแต่ใช้เงินทั้งนั้น ฉันอาจจะช่วยนายได้มากแค่นี้นะ เอานี่ไป ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นพี่สาวของฉันในนาม แต่เธอก็ยังเป็นคนเดียวที่ไม่ได้หัวเราะฉันในตอนที่ฉันถูกคนอื่นหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ที่ฉันเป็น Spirit Master ไม่ได้ ถึงเธอจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เธอก็ไม่ได้ไปร่วมกับพวกที่มารังแกฉัน ฉันสัญญาเงินที่ยืมเธอฉันจะคืนให้ในวันหน้าอย่างแน่นอน ก็ได้ขอให้ปลอดภัยนะ
เห็นไหมไม่แย่อย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ ฉันให้เดือนละ2,000เอาเปล่า และที่นี่นายจะได้อยู่กับสาวๆสวยด้วยนะ ถึงแม้ว่าเธอจะลึกลับหน่อยแต่เธอก็เป็นคนไม่ค่อยจะอยู่บ้านนะ แถมอารมณ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ฉันเตือนนายไว้ก่อนนะ อย่าเผลอเข้าผิดห้องตอนกลางคืนด่ะไม่งั้นนายตายแน่
ฉันเดาว่านายคงจะเป็นคนที่ทำแบบนั้นแน่ๆวันต่อมาที่โรงเรียน เมื่อคืนนี้เอง แผลของนายก็หายหมดแล้ว นี่ว่าร่างกายของแกนี่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่ก็เถอะเย่เสี่ยวซิงไอ้เหลียงปายสัตว์อสูรปลอมๆของแกมันตายแล้วนะ แกยังจะมาที่นี่ทำไมอีก ฉันว่าฉันจะตามหาแกสักหน่อย ไม่คิดเลยว่าแกจะมายืนรอรับอยู่ที่หน้าประตูเลย ทำไมไอ้สารเลวนี่มันสูงกว่าฉันวะ นี่มันสูงขึ้นเมื่อคืนเหรอ นี่ฉันพูดอยู่กับแกนะเว้ย ทำไมแกยังไม่คุกเข่าวะ ไอ้สารเลวนี่แกกล้าตอบโต้ฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะสู้ให้แกรู้เองว่าอะไรที่หมายถึงการตอบโต้ นี่เพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยวฉันจะทำให้แกเจ็บเหมือนกับที่ทำกับฉันไว้อย่างช้าๆ ทำไมอยู่ดีๆหมอนั่นถึงทำแบบนี้กัน มันไปทำอะไรกัน มันไปทำอะไรมานะ ไอ้เย่เสี่ยวซิงที่เป็นไอ้ขยะจะเอาชนะโจเหวยได้ยังไง เสี่ยวซิงไอ้ขยะ แกกล้าทำร้ายฉันเหรอ ฉันจะทำให้แกเสียใจที่เมื่อวานนี้แกไม่ตาย
ออกมาหมาป่าเหล็กลำ
สัตว์อสูรประเภทหมาป่าเหล็กลำประเภทจู่โจมระดับ1ดาว
เลเวล F3
สกิลกรงเล็บ Iron Back Impact จุดอ่อนประเภทบิน ประเภทผีและช่วงท้องเป็นบริเวณที่เปราะบางที่สุดเงื่อนไขมาตรฐานเส้นทางแห่งการวิวัฒนาการ สัตว์อสูรของแกก็แค่ระดับครึ่งดาวเท่านั้นจะมาสู้กับเหลียงปายของฉันได้ยังไง หลังจากที่รวมสกิลกับเหลียงปายแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถสู้กับสัตว์อสูรระดับ3ได้ไหมนะ เหล็กลำสีกมันเป็นชิ้นๆซะ